สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาสุ่มกาชาด้วยหยกทั้งหมดที่เรามีนะครับ คือวันนี้ผมนะครับจะสุ่มให้หมดเลย เพราะว่าตอนจริงๆแรกๆเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยจะเอาในส่วนของหยกไปทำการประมูลนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางเกมเขามีการรวมนะครับในส่วนของบอสเนี่ยให้หลายๆเซิร์ฟนะครับมาตีกัน ดังนั้นหลายๆเซิร์ฟมาตีสุลต่านก็เยอะนะครับทำให้ราคาของในที่ประมูลเนี่ยมันแพงแบบเวอร์ๆมากๆเลย ผมก็เลยคิดว่าไม่คุ้มแล้วนะครับ ไม่คุ้มละ จริงๆอ่ะผมกะจะประมูลเลยแหละ แต่มันไม่คุ้มแล้วนั่นเองเนาะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูในส่วนของราคาของก่อนนะครับ นี่ ราคาของมันก็จะเป็นแบบที่คุณผู้ชมนั้นได้เห็นเลยนะ ราคามันพุ่งอ่ะ แล้วเราจะไปประมูลแข่งเขาได้ยังไงล่ะ ตัวละครระดับ SP นะครับ ไปแบบจำเป็นเลยเนี่ย 40,000 50,000 อย่างเงี้ย โอ้โห แล้วมันแบบไม่มีแบบซื้อแล้วเดาะเลย ปกติตัวละคร SP ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 30,000 เต็มที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาแข่งกันสุดๆไปเลยเนาะ ก็สำหรับคนที่มีหยกเยอะๆนะครับ แล้วเขาต้องการจะใช้ตัวจริงๆเนี่ย เขาซื้อในราคา 40,000 มันก็ได้ตรงตัวของเขาอะ ดังนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เขาอาจจะเล่นกันก็ได้เนาะ สำหรับคนที่มีหยกเยอะๆ แต่ผมคิดว่ามันไม่คุ้มนะครับ ผมเอามาลงตู้ระดมดีกว่านั่นเอง เพราะว่ากิจกรรมในส่วนของพลังลบแข็งแกร่งเนี่ยมันใกล้จะจบแล้วด้วยเนาะ ก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำการสุ่มให้หมดเลยนะครับ ว่ามันจะได้อะไรบ้าง ในตำลึงไม่ใช่สิ ในหยกนะครับ เราเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้ เราจะสุ่มได้อะไรบ้าง ขอตัว SP สักตัวได้ไหม หรือขอเป็นกาเซียงก็ได้นะครับ ผมขอกาเซียงสัก2ตัวได้ไหมล่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่ 10 ทีแรกก่อนเลยนะครับ ผมลุ้นกาเซียงอย่างเดียวเลยอะ แต่ว่า 231 ครั้งมันยังไม่ได้เลยนะ วันนี้กาเซียงไม่ออกสักตัวเลยคุณผู้ชม แล้วก็ออกแบบว่าตัวละครที่มันเป็นตัวกินกับตัวระดับธรรมดาที่มันแบบไม่ได้ใช้อะมานิดนึงนะครับ เรทกาชาไม่มีการันตีซะด้วยอะดิ เดี๋ยวไปกันที่ 10 ทีแรกก่อนเลยนะฮะ ไปนะครับ ใช้ไปเลยนะ คือมันจะหมดวันกิจกรรมเราด้วย ก็เลยต้องรีบใช้เนาะ 10 ทีแรกโดนไปละ ความเกลือ ดูเถอะนะฮะ <laughs> ไปนะฮะ อุ๊ย ออกเตียวหุย โอ้ยโชคดี เอ้า โอ้โห พอทำคลิปปุ๊บโชคดีเลยนะครับ ออกเตียวหุย Oh my god ได้อยู่นะฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ รักนายนะเตียวหุย เราจะทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ได้ตัวดีตัวคุ้มมาละ1ตัว ก็สุ่มต่อเหมือนเดิม ไป ยังขาดกาเซียงอยู่นะผมอยากได้กาเซียงมากๆเลยเนาะ กาเซียงมาหน่อยได้ไหม SSR มันยังไม่ยอมออกเลยอะก็ตั้งหลายทีแล้วนะเนี่ย ซวยอีกแล้วไหมคุณผู้ชม ไป กาเซียงกาเซียงกาเซียง โห ไปแล้วนะครับตำลึงหายไป10,000ละเอ้ยเราทำไมชอบเรียกตำลึงล่ะต้องเรียกว่า หยกเนาะ มาหน่อยดีขอบทอง น่ะเห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่ง่ายนะครับขอบทองไม่ยอมมาเลยอะ ยังเงียบอยู่อีกไหม โอ้โหคุณผู้ชม <laughs> หัวจะปวดแล้วเนี่ยทำไมอ่ะทำไม กาเซียงกาเซียง คือแบบออก SSR มาผมก็ไม่อยากจะลุ้นแล้วนะมัน ยากแล้วอะ อ่ะตัวอะไรจะออกอะคือแบบไอ้พวกบังทองอะไรแบบเนี้ยไอ้ของโจ๊กอะออกบ่อยมากนะครับแล้วก็แบบว่าของขุนศึกอะที่ผมไม่ได้ใช้ออกบ่อยมาก โอ้โหลีลิงฉี โอ้ ขุนศึกนะฮะโอ้ยตายตายแน่นอน ไม่กล้าพูดอะไรแล้วนะฮะ ไม้ออก ใครระดมได้เตียวเซียนน่ะ โอ้โห ใครเกลือเท่าผมบ้างไหมเนี่ย หรือมันเป็นเพราะผมเป็นยูทูบเบอร์วะไอดีทำคลิปมันเลยไม่ค่อยดวงดี เงา <laughs> เงียบสนิทเลยนะฮะคุณผู้ชม ไป ต้องเหลือตำลึงไว้สัก 5,000 เนาะเดี๋ยวไม่มีใช้กิจกรรมพวกนี้นะ โอเค คือแบบ ซูมไปเยอะมาก ตัวระดับ SSR ยังออกแค่ตัวเดียวเลยอ่ะคุณผู้ชม ลิ้นพันละ โอ้โหตายให้ตายเถอะ ได้แค่2ทีเท่านั้นเนาะ เฮ้ยโอ้โห เนี่ยคือแบบเลกาชามันขนาดนี้เลยเหรออันนี้ผมจะ คิดมากเลยนะ โอ้โหยังนิ่งสนิทนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับใบกาชาแป๊บหนึ่งเนาะ รับมานะครับ ได้มาเท่าไหร่40ใบอ่ะโอเค เอ๊ะ ได้มาอีก40ใบนะครับ ไป ยังเงียบอยู่นะยังเงียบอยู่นะ เละแล้วมั้ง <laughs> บ่นทั้งคลิปนะฮะโอเค อ่ะได้บ่นทั้งคลิปแน่นอนซวยอ่ะแม่งโคตรซวยเลยคุณผู้ชม <laughs> ไปหน่อยนึง จึ๊บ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 โอ้มาแล้วแต่ตัวอะไรออกอย่าบอกนะว่าจูลง จูลงก็ไม่ใช่ด้วยไอ้เจ้าตัวนี้มาอีกแล้วโอ้ my god โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยกับมันจริงๆนะฮะ จิวไทยมาก็ได้ตัวอื่นมาก็ได้นะครับทำไมต้องมาไอตัวที่เราไม่ได้ใช้เลยสักตัวเดียวเนี่ยโอ้ my god โอ้โหผมคิดว่าผมได้ตัวอันนั้นนะแต่ไม่ใช่นะครับคนอื่นได้ โห เละมากอะ ตอนนี้นะครับนี่ขาดอีกกี่ครั้ง ขาดอีกนิดนึงอ่ะ เฮ้ยขาดอีกแค่นิดเดียวเองนะ จะทำการรับมาก่อนนะครับ สุ่มได้30อันนี้ขาดนิดเดียวนะครับเดี๋ยว เอาเลยไหม 6,000 มี 6,000 เองนะ 6,000 จะพอไหม เดี๋ยวเรากดนี้ไปก่อน มาเฉียวมาเฉียวเงียบกริบเลยคุณผู้ชมเงียบกริบเลยเฮ้ยเอาจริงปะเนี่ย ไประดมค่ายนี่ผมจะไม่ได้เลยจริงๆใช่ไหม เหมือนระดมค่ายผมจะไม่เคยได้เลยนะฮะ มาเฉียวมา1ตัว จบยังไม่จบนะฮะต้องไปต่อขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก20ใบ20ใบก็สุ่มสิครับรออะไร <laughs> คือแบบมันหยุดไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย ร้อนด้วยนะครับร้อนด้วยใจมันรุ่มร้อน ไป มับเข้าให้นะครับเงียบกริบ เกมนี้เป็นเกมที่เกลือมากนะเอาจริงๆเนี่ยดูดิ <laughs> ท้อแท้นะฮะไปรับใบกาชาอีก รับใบกาชามาแล้วก็ทำการสุ่มอีก เฮ้ยใครได้ลิปโป้โอ้โหดวงดีเวอร์ โอ้โหตัดภาพมาที่ตัวเองนะครับ ยับมาก ยังจะเงียบอยู่อีก เฮ้ยใครได้เล่าปีในระดมค่ายโหดูดิเขาได้กันแต่ละตัวนะ อ่ะหือตัวนี้โคตรออกบ่อยนะฮะเฮ้ยทำไมมันซวยอย่างเงี้ย หมดเนื้อหมดตัวไม่ได้อะไรเลยเหรอ เหมือนหมดเนื้อหมดตัวจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอาได้เตียวหุยเย้นะครับสุดท้ายแล้วได้เตียวหุยมา2ตัววะคุ้มนะ คุ้มคุ้มคุ้มเริ่มคุ้มละแต่มันก็ไม่ได้เชิงคุ้มแบบเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ก็พอได้อยู่นะฮะคุณผู้ชม โอเคสรุปแล้วเราสุ่มไปทั้งหมดนะครับเราได้เตียวหุยมา2ตัวนะครับ เพชร หยกเราเนี่ยเกือบ 40,000 นะครับได้เตียวหุยมา2ตัวก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็ดีกว่าประมูลน่ะประมูลเต็มที่ตัวหนึ่งเตียวหุยเขาก็แย่งกับประมูลเหมือนกันนะอาจจะตัวละ 35,000 ถึง 40,000 เลยนะคุณผู้ชมคือแบบแย่งเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเอามาสุ่มพวกนี้ดีกว่าผมแนะนำนะครับว่าเอามาสุ่มตอนแรกผมไม่แนะนำแต่ตอนนี้ผมแนะนำแล้วว่าให้เอามาสุ่มดีกว่าเนาะ ทำการอัพไปนะฮะนี่เตียวหุย โอเค เดี๋ยวเราทำเตียวหุยขึ้นต่อมันจะได้ยืนได้ค้ำนานๆหน่อยเนาะ อ่ะสรุปแล้วนะครับในนี้เนี่ยเราก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่มันได้ไม่ตรงสายเลยเอาง่ายๆว่าผมสุ่มทั้งหมดเนี้ยเพื่อได้แค่เตียวหุยแค่2ตัวที่มันจำเป็นส่วนตัวอื่นๆไม่มีตัวไหนที่จำเป็นเลยนะฮะประมาณนั้นละกันเนาะเลื่อนขั้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมมาเนี่ยผมจะค่อยไปเลื่อนขั้นอีกทีนึงเพราะว่าตัวที่มันเป็นระดับสีส้ม5ดาวอ่ะมันจะได้นับเป็นแต้มด้วยนะครับมีค่อนข้างเยอะละเดี๋ยวเราจะทำเรื่อยๆอาจจะได้หลายตัวอยู่เนาะก็เก็บไว้ก่อนส่วนตัวไหนที่เราแบบว่าอยากจะทำก๊กหนึ่งจริงๆเนี่ยเราค่อยไปทำการ รวมเอาแบบตรงตัวเลยก็ได้นะฮะดังนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วยังดีที่ได้เตียวหุยมา2ตัวเนาะสำหรับวันนี้คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ